สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้ค่ะ วันนี้เป็นคิวเย็บผ้านะคะ เป็นการเย็บเอวกางเกงเข้าแบบง่ายๆ สองวิธีนะคะ ก็คือเอว ยี่สิบแปด นะคะ เราจะให้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็คือเอาเข้าด้านละสองนิ้ว ทีนี้เวลาเราเย็บเราจะเย็บแบบเป็น เอ่อ สามเหลี่ยมนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยบางทีมันอาจจะโย้ได้ ทีนี้ผู้ทำก็จะใช้วิธีง่ายๆนะคะ ก็ใช้ด้ายตีแนวเส้นเห็นไหมคะ ให้เป็นลักษณะเวลาเราเย็บเนี่ยเราจะได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวลองดูวิธีทำกันนะคะ ทำง่ายๆง่ายมากๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อ นิดนึงนะคะว่าตัวเส้นด้ายต้องมีความคงทนแข็งแรงนะคะ ผู้ทำใช้ด้ายสี่เส้นนะคะ อย่าลืมด้ายสี่เส้น แล้วก็เวลาเราเย็บเนี่ย เราก็ห่างกันประมาณสักเซนครึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สำหรับด้ายนะคะ เราก็จะใช้ด้ายที่ เอ่อ เป็นสีเดียวกันกับตัวเนื้อผ้า เพราะว่าเวลาเราเย็บเนี่ยจะได้ไม่เห็นชัดนะคะ แต่ผู้ทำ อ๋อ ใช้สีขาวจะได้ให้ เอ่อ คนที่ดูวิดีโอเห็นชัดๆเท่านั้นเองนะคะ สำหรับผู้ชมใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ทั้งเรานะคะก็จะมีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ แล้วก็จะมีการเย็บผ้าด้วยมือที่จำเป็นจำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะมีการ เอ่อ ปักผ้าด้วยมือนะคะ ก็มีหลากหลายแบบ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ตอนดึงด้ายนะคะ พยายามดึงด้ายให้แน่นที่สุดนะคะ เขาจะได้ไม่ปลิ ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญ พอเราดึงด้ายจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ขอดปมด้ายไว้ข้างในนะคะ อันนี้เราเสร็จหนึ่งข้าง มาดูชัดๆนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือทำเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้าน ก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ ทีนี้เรามาวัด เอ่อ ลองมาวัดกันดูนะคะว่า เอ่อ กางเกงของเราเนี่ย เวลาเอาเข้าเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือ สิบสอง ก็คือหมายถึง ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเย็บแบบวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองเนี่ยเราจะใช้ตัวยางยืดเข้ามาช่วยนะคะ อันนี้เราจะใช้ยางยืดเย็บติดตรงด้านหลังของตัวขอบกางเกงยีนนะคะ ผู้ทำนะคะจะเอากางเกงเข้าก็คือสี่นิ้วนะคะ ก็คือเหมือนกับวิธีแรกเอาเข้าสี่นิ้วเหมือนกัน สำหรับตัวยางยืดนะคะ วิธีกะที่เราจะเอ่อประมาณว่าเราจะใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราก็ลองยืดเอ่อเส้นยางยืดของเราก่อนว่าเขามีความยืดหยุ่นที่อยู่ที่ ประมาณไหนนะคะ สำหรับยางยืดผู้ทำนะคะก็ประมาณเอ่อเท่าตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อผู้ทำจะตัดยางยืดอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ คือเราจะใช้สี่นิ้วแล้วก็เอ่อเหลือสำหรับเย็บนะคะ ด้านละครึ่งนิ้ว โดยแนวเส้นยางยืดที่เราจะเย็บเราก็ต้องกะระยะให้อยู่ตรงกลางของตัวกางเกงนะคะ กึ่งกลางของตัวเอวอะค่ะ เวลาเย็บเสร็จนะคะ เขาก็จะได้เป็นเอวจ้ำเอ่อทำให้ตัวจ้ำมาอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างเอวพอดีนะคะ วิธีการในการเย็บยางยืดพวกนี้นะคะ การเย็บด้วยมือเนี่ยค่อนข้างยากกว่าตัวการเย็บด้วยจักรแน่นอนนะคะ เพราะว่าการเย็บด้วยจักรเนี่ยจักรเขาจะเป็นตัวยึดด้านหนึ่ง แล้วก็เราก็จะเอ่อสามารถดึงยางยืดนะคะ ให้ตึงแล้วก็เย็บจักรไปเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการในการเย็บมือ ดังนั้นเนี่ยเราจะเอ่อเย็บ แตกต่างกันกับตัวจักรนะคะ จะใช้วิธีการเย็บด้นถอยหลังหรือจะเป็นด้นตะลุยอะไรพวกนี้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเวลาเราเห็นไหมคะ ดึงตัวยางยืดอะค่ะ เขาจะต้องดึงให้ตึงก่อนเย็บนะคะ แล้วก็ต้องเย็บให้แน่นไม่งั้นเขาก็จะไม่อยู่ตัวนะคะ ผู้ทำก็เลยจะใช้วิธีง่ายๆในการที่เอ่อเย็บเป็นจุดๆไปนะคะ ก็คือเว้นระยะห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเย็บปลายทั้งสองด้านก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เป็นตัวจุดยึด ซึ่งก็จะทำให้เราเย็บง่าย วิธีเย็บกางเกงเข้าไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีที่เย็บแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเอ่อเย็บให้เกิดความประณีตนะคะ แล้วก็เหมือนกับที่ออกมาจากร้านนะคะ เราก็ต้องใช้เครื่องมือในการเย็บก็คือจะต้องใช้จักรเย็บผ้านะคะ ก็คือทำการเลาะเอวแล้วก็เย็บใหม่เลยนะคะดังนั้นเนี่ย จะให้สวยงามเหมือนกับตัวที่เราออกมาจากร้านค้า อันนี้ก็อาจจะเทียบกันไม่ได้นะคะ สำหรับวิธีที่สองก็เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นคล้ายๆเอวจ้ำนิดนึงนะคะ ก็จะสะดวกสำหรับตัวนี้ ยืดหยุ่น จะอ้วนจะผอมก็ใช้ได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ใครมีวิธีดีๆนะคะ ก็สามารถนำมาแชร์ใต้คลิปวิดีโอได้ เผื่อที่ว่าจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ